ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำพิซซ่าโดนะคะ สูตรนุ่มๆกันนะคะ แป้งพิซซ่านะคะ สูตรนุ่ม นะคะ เริ่มต้นจากการ เอ่อ เอาน้ำอุ่นนะคะ สามร้อย มิลลิลิตร นะคะ น้ำอุ่น น้ำอุ่น สามร้อย มิลลิลิตร นะคะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ หนึ่งช้อนชานะคะ น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนชา แล้วก็คน ให้พอน้ำตาลทรายละลายนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ยีสต์ลงไปนะคะ สองช้อนชานะคะ ยีสต์ สองช้อนชา ยีสต์ขนมปังธรรมดาเนี่ยนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวเราจะพักไว้สัก ประมาณให้ประมาณห้านาทีนะคะ ให้ยีสต์ขึ้นนะคะ เนี่ยเราผสมแล้วนะคะ เดี๋ยวพักไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็จะมีเกลือนะคะ หนึ่งช้อนชานะคะ มีน้ำมันมะกอก หรือน้ำมันรำข้าวนะคะ หรือน้ำมันพืชนะคะ สามช้อนโต๊ะนะคะ มีแป้งสาลีอเนกประสงค์ทองจะใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ไปในกะละมังที่เราจะผสมนะคะ เราไม่ เราไม่ต้องร่อนแป้งนะคะ ทำหลุมตรงกลางนะคะ แม่ขุนทองก็จะใส่เกลือนะคะ หนึ่งช้อนชาไปรอบๆนะคะ ใส่น้ำมันลงไปนะคะ ค่ะ ยีสต์ก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ยีสต์ลงไปเลยนะคะ คนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ ใช้เวลานวดแค่ประมาณ สี่ถึงห้า นาทีก็พอนะคะ มันจะเหนียวติดมือนะคะ เราก็นวดไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ ฝากระมังไว้นะคะ แล้วก็ปิดผ้าไปนะคะ คลุมไว้นะคะ ให้เพิ่ม เอ่อ ให้ ก้อนโดนะคะ แป้งพิซซ่าเพิ่มขึ้นอีกเท่านึงนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
ค่ะแป้งโดของพิซซ่าก็ขึ้นมาเต็มที่แล้ว
นะคะ ขึ้นมาอีกเท่าหนึ่งแล้วนะคะ แม่ขุนทองจะใช้แป้งนวล นะคะ โรย เราจะได้จับขึ้นมาง่ายๆนะคะ นุ่มมากเลย ค่ะ ขึ้นมานะคะ รวบขึ้นมาเป็นก้อนเลยนะคะ ค่ะ เราก็รวบขึ้นมาเป็นก้อนแบบนี้เลย นะคะ นี่นะคะ แล้วเราพอได้ก้อนโดมาเป็นแบบนี้แล้วนะคะ นะคะ รวบมาเป็นแบบนี้แล้ว แม่ขุนทองก็จะวางก้อนโดนะคะ ลงถาด ค่ะ อย่างนี้นะคะ เราก็จะแบ่ง ก้อนโดออกเป็นสี่ส่วนนะคะ ก็เท่ากับ จะได้ก้อนโดนะคะ แป้งพิซซ่าจะได้สี่ก้อนนะคะ นะคะ พอเสร็จแล้วเราก็จับรวบนะคะ ก้อนโดมารวบนะคะ แบ่งเป็นสี่ก้อนอย่างนี้ เอาเก็บไว้ แรปพลาสติกแรปไว้นะคะ แล้วก็เก็บในช่องฟรีซไว้นะคะ แล้วเวลาเราจะทำนะคะ เราก็เอาออกมาไว้ข้างนอกนะคะ ให้คลายตัวนะคะ ก็เอาออกมารีดแป้ง ปกติธรรมดาเลยนะคะ อย่างนั้นนะคะ ก็เก็บไว้ได้นะคะ ตัวนี้นะคะ ก็จะได้สีก้อนนะคะ พิซซ่าโดของเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ